บอกอัปเดต Grow a Garden ฉบับคนเพิ่งเล่นแบบเรา ใน Grow a Garden ได้อัปเดตวันเสาร์เวลาประมาณ 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนั่นเองค่ะ มีทั้งสถานะใหม่ และมีการแจกผลและสปริงเกอร์แพงๆค่ะ ที่บอกว่าแจกนะคะไม่ได้แจกฟรีค่ะ คือเป็นการที่เขาเอามาขายเร็วๆค่ะ หรือว่าเอามาขายให้เราซื้อง่ายๆค่ะ อันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ทุกการอัปเดตน่าจะอัปเดตทุกวันเสาร์ค่ะ ทุกวันเสาร์ประมาณ 20 นาฬิกาหรือ 21 นาฬิกาค่ะ และทุกการอัปเดตก็จะมีแจกของมากมายเลยค่ะ ถ้าคำพูดไหนทางช่องเรามีการผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้แครอทเยอะมากเลยค่ะ ซื้อไม่ทันแล้วค่ะ คำว่าแครอทก็เต็มหน้าจอเลยค่ะ อันนี้คือเราซื้อทันผลใหม่ที่อยู่ข้างล่างสุดค่ะ คือเราก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันค่ะ รู้แต่ว่าราคาแพงมากค่ะ นี่ค่ะคือสิ่งที่อัปเดตคือมีแมงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ พอเรากดแล้วมันก็จะวาร์ปไปไหนก็ไม่รู้ค่ะบินไปไหนแล้ว นี่ค่ะก็จะมีนางฟ้าแล้วก็มีอะไรไม่รู้ค่ะ น้ำพุเหรอ เราก็จะกดดูค่ะว่ามีของอะไรบ้าง เดี๋ยวอันนี้ไม่น่าใช่ของนะคะ คืออะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองกดช้อยที่สีนะคะ แล้วก็จะมีของพวกนี้ค่ะ คืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ของก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เราจะมาดูว่าไข่มีอะไรบ้างค่ะ ไข่ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนพวกต้นที่เอาไว้ปลูกก็มีประมาณนี้เลยค่ะ รูปร่างลักษณะสวยมากเลยค่ะ มั้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของตกแต่งภายในสวนนะคะ ก็ธีมดอกไม้เจ้าหญิงเลยนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ อันนี้แถมนะคะ คือมีใครบางคนให้ค่ะ ก็บอกไม่เอาก็ยังจะให้อยู่ค่ะ อันนี้ไม่ได้อวดนะคะ ไม่ได้อวดเลยค่ะ ช็อตนี้นางยืนนิ่งทำไม อ๋อ ทำไมไม่เอา คำว่าทำไมไม่เอานะทุกคน แล้วก็พิมพ์ไปเลย เอาอะไร ก็แกล้งพิมพ์งั้นแหละ เอาอะไร โอ้ แล้วก็ยกถืออะไรไม่รู้อันใหญ่มากเลย แล้วก็ให้ กดก็ได้ เอาก็ได้ ถ้าเกิดจะยัดเยียดให้เอาขนาดนี้ แล้วจะให้เราทำอะไรต่อ ตรงนี้เรากำลังดีใจมากเลย กระโดดใหญ่เลย แล้วนางก็ยืนนิ่งตามสเต็ป อ๋อ บอกให้เอาไปขาย งั้นเราลองเอาไปขายกัน ลองมาขายดูว่าได้กี่ร้อยบาท โอเค ได้ล้านบาท หมายถึงพันล้าน ก็เป็นการจบคลิปแล้วนะทุกคน ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกกับแฟน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคน ขอฝากช่องนี้ด้วยนะคะ